แน่ๆอะ
Okay.
แล้วคนแหบ
เห็น แล้ว
Enemies ahead!
โดนญาติอะไปน้ำตกกันแล้ว
โดนลงไปแล้วโดนลงไปแล้ว
แต่ตัวไปได้
Okay.
พอครับเริ่มมามีกอล์ฟให้เข้าน้ำตกครับ คือเบอร์หนึ่งนำ
ฮะ ฉันอีกแล้วเหรอ
เล่นเขาจนขึ้นเอ
เล่นคำข่าวมา
<laughs>
Okay.
เล่นคำ
โอเค
เพราะมันอยู่ไหนวะประตูนี่ก็มาเปิด
ไม่ได้มาฟาร์มเตื้อ
ตอนตะกี้มันลงนี่ตีไปใช่
ลงหลัง
เออมาแล้ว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 
ไหนไหน
โกดังโกดังโกดัง
ดังไหน
ใช่
ดังแน่ฮะเนี่ย
เดินตรงนี้
Enemies ahead!
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยเจ็บ มาตายไป
Enemies ahead!
สอง
Help!
เหี้ยวเหี้ยว
เนี่ยมันอยู่ใน โกดัง
Enemies ahead!
ให้ยิงมันเจ็บแล้วเดี๋ยวแก
Help!
เอ้า
อุ้ยอยู่ไหนอะบอกแม่กอะนี่
Enemies ahead!
เพิ่นแมกเป็นจะแหนจะแหนขี้มาโพ
หมานี่พี่อะ
Enemies ahead! Help!
อยู่หลังไม้อยู่หลังไม้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
Watch out!
ตัวนี้ อยู่ข้าง หลัง
Enemies ahead!
ตายตัวหนึ่ง ซื้อ
แกนี่ก็ เสี่ยงตีนี่ไหม
Enemies ahead!
โดน เรื่องวะเหลืออีกตัวนึงในโกดัง
Okay.
โอ้ยเจ็บสามอ่ะ
หน้ามืดแล้ว
ไอ้ตายคือ
โตเว้ยต่อหน้ามืดแล้ว
มองได้มันคนแบก ไอ้เหี้ยมันหมอบส่งนี่แฮมหอนได้แต่ว่าแห่นี่
สองแอม
แต่
ส่งไวจริงยอมเลยส่งไวจัด
เฮ้ยที่เลย
ออก
จอดจอด
อ่ะจอดเลย
พร้อมเดือดแล้วเจอไงแล้ว
ไม่พร้อมจะสู้บ้างก็ได้นะครับ
ไปล่ะ
เออมันจอดมัน
เปรี้ยวเลย อัดจิ๊บ
ไอ้แฮมมันจอดบนดอย ทำมาละ
Watch out!
ใช่
นะแดง
Watch out!
ไอ้เหี้ยแหลก
เฮ้ย รถมันลังแฮะ
Help! Watch out!
แต่แหลกเลย
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เหี้ย
หลังก็เข้า
เหี้ยขว้างไฟใจแห
อยู่ที่ไหนบ้างมากครับ
ไปเต้นกันมาไหนแห่ไหนเล่น
Watch out!
โอ้โห
กินหาแล้วเปื่อนแฮะ
โอ้โห